อ้าวสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Style My Life นะครับ และก็ช่อง K Hat Channel ด้วยใช่ วันนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะครับ ถ้าคุณเดินเข้ามาข้างในซอย คุณจะเห็นร้านตรงนี้ ป้ายจะเขียนว่า เสื้อผ้าตัวละห้าบาท ใช่ ถูกมากเลยนะ ถ้าเดินเข้ามาตามตลาดก็จะเป็นเอกเลสนะครับ ส่วนใหญ่จะยี่สิบบาทนะครับ เสื้อผ้า บรรยากาศคร่าวๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ มีของถูกแล้วก็ไม่ถูก แล้วก็ของดีของเสียตามระเบียบนะครับ เสี่ยงดวงเอา ของเล่นนานาชนิดนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมาย งานกล่องห้ามแกะ ปรับตามราคาตามหน้ากล่อง โอเคถ้าเดินเข้ามาข้างในกลางตลาดนะครับ ก็จะเจอพวกร้านขายเฟอร์นิเจอร์มือสองนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย จานก็มี ขากล้องก็มีนะครับสิบบาทยี่สิบบาทก็มีเยอะแยะนะครับ มีหลายราคามากเลย ใครจะมาซื้อก็มาซื้อนะครับ ตลาดปัฐวิกรณ์นะครับ ตอนนี้ก็ห้องน้ำสร้างใหม่แล้วนะ สวยด้วย อุปกรณ์คอม อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มีนะครับ เยอะแยะเลย หม้อไห กระถางต้นไม้ อารมณ์มันก็จะเหมือนเดินกับอ่าคลองถม มีบ้านหม้อรวมกัน มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างนะครับ ใครจะมาก็มา กล้องยุคสมัยโบราณก็ยังมีนะครับ ที่เป็นงานญี่ปุ่นเนาะสี่สิบบาท ห้าสิบบาท ยี่สิบบาท สิบบาท ปนๆกันนะครับ อันไหนที่แขวนก็จะเป็นเรทยี่สิบขึ้นไป แต่ถ้าอันไหนเป็นกอง ก็จะห้าบาทสิบบาทตามนั้น อันนี้ก็ห้าบาท ใช่ ตัวละห้าบาท มันก็มีทั้งของถูกของแพงของมียี่ห้อ บางตัวเป็นพันแต่ก็ห้าบาท ตาดีได้ตาร้ายเสีย ตัวละห้าบาทซื้อสิบแถมสอง เหลือเป็นถุงก็มีนะครับ คะ สภาพคะสีคะลาย เมื่อเดินมาจากปากซอยที่อยู่ตรงนู้นนะที่คนเสื้อฟ้าเดินมาน่ะ เดินเข้ามาในซอยมา มันก็จะมีโซนที่อยู่ข้างใน พอเข้ามาเมื่อกี้ผมจะข้ามฝั่งแล้ว ผมกำลังดูรถอยู่ จะมีร้านที่ผมไปประจำก็คือร้านที่อยู่ตรงนี้ มันก็จะมีของญี่ปุ่น ขายปนๆกับของมือสองทั่วไป เป็นพวก อ่าของจิปาถะทุกอย่าง ส่วนข้างหลังร้านจะเป็นแบบเสื้อผ้ารองเท้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ไนกี้ อาดิดาส แบบแพงๆ มีขายสิบบาทรองเท้าอะนะ ต้นไม้ก็มีขายครับ เพราะว่าร้านเจ้าประจำผมมีสองร้าน แล้วก็มีร้านตรงนู้นป้ายแดงๆ เห็นไหมนู่นน่ะป้ายแดงๆ โอ้นู่นน่ะ เมื่อก่อนมันจะเป็นโซนขายต้นไม้ เดี๋ยวนี้ก็ยังมีต้นไม้ขายอยู่ แต่ว่าซอยนี้แบบมันเงียบคนเขาไม่ค่อยรู้ว่ามันมีร้านหลบมุมอยู่ ไม่เลยร้านประจำผมเมื่อก่อนเขาจะจ้างผมมา อ่า โฆษณาร้านใช่ แต่บังเอิญช่องโดนแฮ็กก่อนก็เลยไม่ได้ทำ อะไรมือสองตามสภาพห้ามลองนะครับ ก็จะมีพวก อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ รองเท้าคู่ละสิบบาท ใช่เยอะแยะ ถัดมาจากรองเท้าเป็นพวกกระเป๋าใบละสิบบาทนะครับ ห้าบาทก็มี ถัดจากกระเป๋าก็จะเป็นพวกเข็มขัดเป็นกรอบรูปอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นู่นนี่นั่นนะครับ ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทสี่สิบบาทไม่เกินร้อยอ่ะตามเนี้ย ไม้เทนนิสไม้เทนนิสไอ้ดำๆที่อยู่ตรงนู้นน่ะ อยู่บนเน็ตมันขายอยู่สองพัน แต่ร้านนี้ขายสี่สิบบาทใช่แต่ผมไม่เอาเกะกะเกียดขาย หูฟัง gaming ที่หลายๆคนทวิตหาราคาสองสามร้อยนะครับก็นี่ก็สิบบาท พวกสายชาร์จมือถือนู่นนี่นั่นบานตะไทยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกนะเศษซากอารยธรรม กับไม้เทนนิสที่ผมว่าบางอันก็ใช้ได้บางอันก็ใช้ไม่ได้ต้องไปซ่อมกันนะครับ มีหมวกกันน็อกใบละยี่สิบบาท
เป็นข่าวแล้วก็เรื่องของซีรีส์นะหลัง
กระเป๋า เหมือน Adidas แต่ไม่ใช่ใช่ปะ
เชื่อว่าหลายคน
ยี่ห้ออะไรนะแดด
จบนะก็เลยเพิ่งได้หยิบเอา
ดาซาด้าคล้ายๆลาซาด้าปะ แล้วก็มีพวกเครื่องสำอางนู่นนี่นั่นแล้วก็ เสื้อผ้าชุดชั้นในกางเกงในของผู้หญิงนะครับตัวละห้าบาทสิบบาท ไงผู้หญิงก็จะเต็มเต็มร้านนะเลือกผ้ากันอย่างสนุกสนาน แล้วก็จะมีพวกแว่นตาต่างๆนะครับ เออ หน้ากาก เอ้านึกว่าหน้ากากกันดั้มไม่ใช่ว่ะ กันดั้มที่ใช้เล่นบีบีกันอะ มีรอยแตกอะแตกกลาง พลาสติกกองแก๊ง แล้วก็มีพวกเครื่องประดับนะครับสร้อยเงินสร้อยทองสร้อยของเล่น ของแท้ของปลอมใคร ได้สร้อยเงินสร้อยทองจากกองนี้ก็ถือว่าโชคดีไป เคยมีคนได้มีประวัติคนได้อยู่ แล้วก็มีพวกอ่า body มือถือฟิล์มกระจกหน้าจอนะฮะ ก็สิบบาทยี่สิบบาทอืม เอาพี่มาหาหมวกทหารครับ helmet รุ่น เอ็ม หนึ่ง นะ ของทหารอเมริกันไม่รู้ว่าช่วงไหนแต่ดูจาก น่าจะตอกติดหมวกน่าจะเป็นยุคเวียดนามอืม ไม่เวียดนามก็เกาหลี พ่อค้าคนไหนตกงานนะครับหรือว่าใครตกงานก็ อยู่ใกล้ตลาดปัฐก็มาขายได้ติดต่อเบอร์นี้เลย ปิดท้ายด้วยเสื้อเชิ้ตตัวละยี่สิบบาทแล้วกันกลับบ้านละ